สวัสดีที่เมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์กันอีกครั้งครับ คราวที่แล้ว ยีนได้พามาสัมผัสเสน่ห์ของโอลด์ทาวน์ย่านเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ยุคกลาง โดดเด่นด้วยบ้านเรือน ร้านค้า และสถาปัตยกรรม ตั้งอยู่รายล้อมรอบทะเลสาบซูริก ทั้งยังได้รู้จักกับโบสถ์โบราณ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพัน ปี ทั้งโบสถ์กรอสมุนสเตอร์และโบสถ์ฟลอร์มุนสเตอร์ ตั้งตระหง่านอยู่สองฟากฝั่งของสะพาน เป็นแลนด์มาร์คสำคัญทางการท่องเที่ยวของซูริกครับ วันนี้ยีนจะพาไปเดินชิลในย่านช้อปปิ้งของโอลด์ทาวน์ร้านรวงจะสวยแค่ไหน มีอะไรน่าช็อปบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เดินข้ามสะพานนะฮะ เพื่อมาเดินเมืองเก่าแถวนี้ดูว่าเขามีร้านรวงอะไรบ้าง วิวแถวนี้เป็นยังไงบ้าง เธอ ร้านดอกไม้ร้านนี้เก๋มากเลยอะเหมือนแบบเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายเหมือนกับงานคราฟต์นะฮะทุกคน เหมือนเป็นกลุ่มของกระเป๋าสานนะฮะ กระเป๋าถัก แต่ไม่รู้material เป็นอะไรดูเป็นเชือกเหมือน cotton นะฮะ อ๋อ ตรงหัวมุมนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ เป็นบาร์ทุกคน สีสันสดใสจุง น่ากินจังเลย สีสัน แต่ตอนนี้อยากอาหารไทยมาก พี่โตโน่เขาเปิดร้านอาหารนะฮะ อยู่ที่เมืองอาร์เกานะครับ เขาถามว่าวันนี้จะกินอะไร ส้มตำไหมข้าวเหนียวไหม น้ำลายแตก อยากพุ่งไปตอนนี้เลยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้แบบเลี่ยนชีสเลี่ยนขนมปังมาก ทุกคนอาหารเค็มๆมันๆเนี่ยโคตรเลี่ยนเลย ชอบมุมนี้จังเลยฮะ ชุดสีของการตกแต่งตึกดี แต่ที่นี่อาคารในย่านที่เป็นเมืองเก่าเขาก็เอารถยนต์กันเข้ามาปกติเลยเนาะคือใช้ชีวิตกันปกติสวยอะมุมนี้ มันก็จะยาวไปถึงนี่นะฮะ
เรามาทำความรู้จักกับเมืองซูริก เมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันดีกว่าครับ ซูริกเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี เริ่มจากชนพื้นเมืองหมู่บ้านเล็กๆ ที่อาศัยริมทะเลสาบซูริก และเติบโตพัฒนา จนกลายเป็นเมืองที่สำคัญทางการค้าและวัฒนธรรมครับจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีบ้านเรือน สถาปัตยกรรม และผังเมืองที่มองดูคลาสสิกเปี่ยมด้วยเสน่ห์ของเมืองโบราณ ผสมผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว เมืองซูริกเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลก เป็นที่ตั้งของธนาคาร บริษัทประกันภัย และองค์กรทางการเงินชั้นนำมากมาย ทั้งยังมีความเชี่ยวชาญในการผลิตเทคโนโลยี การบริการ การท่องเที่ยว และการศึกษาครับ ซูริกมีมาตรฐานการครองชีพสูง ค่าครองชีพค่อนข้างแพง แต่เงินเดือนของคนที่นี่ก็สูงตามไปด้วยครับ ซูริกขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดภัย เมืองสะอาด ระบบขนส่งสาธารณะก็มีประสิทธิภาพ ทั้งยังเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว รายล้อมด้วยภูเขา แม่น้ำ และธรรมชาติ จึงเหมาะกับการอยู่อาศัย ทำงาน และท่องเที่ยวครับ
ตามซอยของเมืองเก่านะฮะทุกคนก็จะเป็นร้านรวงขายสินค้าแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็สินค้าต่างๆให้กับนักท่องเที่ยว เขาก็อาศัยโครงสร้างของอาคารเก่านะฮะทำเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบเออน่ารักดี ก็แลดูเห็นจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกๆเมืองท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่ในโซนยุโรป ก็เจอแบรนด์ดังๆเต็มไปหมดเลยฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมนะฮะ ด้านหลัง เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นร้านอาหารหน้าโรงแรมนะครับ ชอบซอยนี้ นางก็จะมีตรอกเล็กๆ หลืบเล็กๆนะฮะให้เดิน แล้วก็จะมีร้าน นี่น่าจะเป็นร้านเสื้อผ้า ก็เจ๋งดีนะฮะ เขาก็จะมีแบบซอกเล็กซอกน้อยเต็มไปหมด ร้านนี้ display น่ารัก อันนี้เป็นของ Max Mara นะฮะ ด้านหลัง โอ้ สวยจัง เดี๋ยวเราลองเดินไปดู ความเป็นพื้นถนนอย่างเงี้ยฮะ เสียงลากกระเป๋าก็จะดังเป็นพิเศษนะครับทุกคน เธอ มุมนี้สวยอีกมุมหนึ่ง ทุกคนร้านรวงนะฮะ ที่อยู่ในตอกซอกซอยแถวนี้มีแต่ร้านน่ารักน่ารักอะ จริงๆมันไม่ใช่ร้านที่แบบมีแบรนด์อย่างเดียวนะฮะ อันนี้ขายกบใส่ไม้ดูสิ อยู่ขายกระปุกระปิทุกอย่างมีร้านทำผมขายของขายอุปกรณ์นะฮะ คือไม่ใช่แต่แบบพวกเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าหรูหรานะฮะ สินค้าแบบประเภทงานอาร์ตนะครับ แกลเลอรี่ที่ศิลปินมาออกร้านเองก็เยอะ อันนี้ไม่รู้เป็น display อะไรนะฮะ เขาขายจิวที่ทำจากหินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อาจจะเป็นของกลุ่มเครื่องประดับที่ทำจากหินหรือเปล่า ทางเข้าบ้านนี้เก๋ดีเนาะ ทางเข้าตึก นี่ร้านเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็จะมาเจอถนนเส้นนี้นะ ร้านนี้น่ารักจัง ร้านนี้ดูจะขายของที่เกี่ยวกับอินนงอินเดียนะฮะ แล้วก็มีความเป็นคาม่า มีความเป็นแบบจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ถือว่าร้านรวงที่นี่ก็มีความหลากหลายเนาะ เพราะว่าไปเที่ยวบางเมืองก็จะเจอแต่แบรนด์เนมแน่นๆ อันนี้ธุรกิจท้องถิ่นเยอะจัง ร้านอาหารก็เยอะฮะ แต่ร้านอาหารมีหลายสไตล์นะฮะ เมื่อกี้ก็เจอร้านอาหารที่เป็นมาดริดของสเปนมั้งครับ อันนี้เป็นร้านต้นไม้นะครับทุกคน เขาจัด display หน้าร้านได้สวยดี อืม มาแล้วได้ไอเดียเยอะจัง เดี๋ยวสักพักเราก็จะต้องหาอะไรกินกันแล้วนะฮะ ก่อนที่จะแบบเดินทางไปอีกเมืองใกล้ๆนะครับ หิวมากเลย หาอะไรกินก่อนเด้อ เมื่อกี้ระหว่างเดินนะฮะ ไปเจอร้านหนึ่ง ชื่อว่า ชิมนี่เค้กนะฮะ โลโก้ เออ น่ากินมากเลยอะยู ดูสิ นางก็จะมีความเหมือนกับขนมเบเกอรี่ก้นหอยน่ะ แล้วก็คาราเมลเงี้ย จุกจุกวิปครีมจุกจุกนะฮะ ก็เห็นแล้วน่ากินน่ะ สิบสามจุดห้า เหรียญ จะว่าแพงก็แพงนะ แต่ก็น่ากินอยากกินก็กินเลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตกินก่อนนะฮะ ค่อยไปเดินเที่ยวต่อกัน อยากมาเดินเล่นริมทะเลสาบนะครับทุกคน เผื่อจะมีวิวดีๆให้ถ่ายรูปอีกนะฮะ ระหว่างเดินริมทะเลสาบซูริกนะครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเรือเครื่องนะครับของแต่ละคน เป็นเหมือน private ของใครของมัน ดูสิเรียงเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะต้องเสียค่าเช่าที่จอดเรือเท่าไหร่อะนะ ต้องรวยปางไหนคะ ถึงจะแบบ มีที่จอดเรือในนี้ได้ แล้วก็มีเรือส่วนตัวเนาะ เอาไว้ให้แล่นไปมาอะไรเงี้ย คงจะชิลมากเลย วันไหนชิลๆก็แบบเออ ไปออกเรือเล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาออกเรือเพื่อไปตกปลาหรือเพื่ออะไรวะ น่าจะเพื่อปาร์ตี้แหละฮะ มีถังน้ำแข็งอยู่ในเรือด้วย เออ ตรงนี้ก็ชิลดีเนาะ เป็นที่นั่ง ก็มีคนมาจูงหมาเล่นนะฮะ บางคนก็นั่งดื่ม นั่งคุย แต่แปลกเนาะ ประเทศนี้เลนจักรยานไม่ค่อยเห็นจักรยานปั่นเลย น้อยมาก หรือว่าอาจจะเป็นเพราะมันเป็นเมืองใหญ่ โซนแถวนี้ก็จะมีแพนะครับ ที่เรือครูซจะมารวมกันนะครับ ที่ให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือล่องทะเลสาบอะไรเงี้ย เป็นแพ็กเกจ มันก็จะมีเหมือนกับเป็นบาร์เป็นร้านอาหาร เป็นแพอยู่ตรงนั้นนะฮะ คือก่อนจะขึ้นเรือใครจะซื้ออาหงอาหารซื้อเครื่องดื่มอะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อได้แล้วก็ไปล่องเรือนะครับ รวมไปถึงคนที่เขามีเรือส่วนตัวบริเวณนั้น เวลาเขาจะออกไปล่องเรือเขาอยากหยิบจับซื้ออะไรก็สามารถทำได้สะดวกเลยแหละ ก็เป็นความชิลอีกอย่างหนึ่งนะฮะของเมืองนี้ ตอนนี้เรามาอยู่แยกใหญ่ๆแล้วนะฮะค่อนข้างวุ่นวายตรงสะพานอะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นสะพานขนาดใหญ่แหละ เพราะว่าเป็นสะพานที่มีถนนสี่เลนนะฮะ แล้วก็จะเป็นสะพานที่ข้ามไปอีกฝั่ง ข้ามดีไหมวะ ยังไม่ข้ามดีกว่าไปเดินเล่นก่อน สะพานนี้เขาก็จะใช้ร่วมระหว่างรถรางนะฮะ กับรถส่วนตัวที่เป็นรถยนต์นะฮะ จักรยานคนเดินเท้า ก็คือใช้ร่วมกันทั้งหมดเลย ก็ดีเนาะประหยัดดี ไม่ต้องแยกทำทีเดียวแม่งใช้ได้หลายอย่างอะไรเงี้ย ดูแดดตอนนี้นะฮะ ฟิลเลอร์หน้าละลายหมดแล้วนะฮะทุกคน กลับไปโดนหมอเอ็ดแน่เลย เปอร์เซ็นต์ฟิลเลอร์บนหน้าหาย โดนแต่แดด ถ้าเราเดินมาข้างสะพานนะครับทุกคน มันก็จะมีที่นั่งนะครับสำหรับชิลแบบนี้ พอเดินมาเรื่อยๆนะฮะ แถวแถวริมทะเลสาบ เราก็มาเจออาคารหลังนี้เลย Zurich Opera House นะฮะ เป็นโรงละคร แต่ว่าวันนี้เหมือนเตรียมจะมีอีเวนต์บางอย่างนะฮะทุกคนดูสิ เขามีการแบบขึ้นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะฮะ ทีมงานแสงสีเสียงมาเพียบ เราก็พาเดินชมอาคารสวยๆกันฮะ ใหญ่โตอลังการเด้อแม่ ตอนนี้ก็เดินอยู่แถวข้างอาคารโอเปร่าเฮาส์ของที่นี่นะฮะ พยายามเดินสำรวจว่าแถวนี้มีอาคารไหนน่าสนใจอีกบ้าง อยากลองฟังโอเปร่าเนาะน่าจะม่วนอยู่เด้อ ระหว่างเดินในซูริกนะฮะ แถวกลางเมืองริมทะเลสาบอะไรเงี้ย แอบสังเกตนะว่าซูริกเนี่ยเป็นที่ที่มีต้นไม้น้อยนะฮะ เมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆเนาะ พื้นที่ที่เป็น outdoor ที่จะโดนแสงเนี่ยเยอะ แล้ววันนี้อากาศก็เป็นใจมาก ร้อนค่ะแม่ หวังว่าเราจะไม่เพลียแดดกันไปก่อนนะฮะ ทุกคนฮะ ตอนนี้เราก็เดินเล่นนะฮะ พอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะ เราจะต้องรอรถนะฮะมาแล้ว รถสายแปด ด้านหลังเลยฮะ เพื่อที่จะไปเตรียมรอเจอรุ่นพี่นะฮะ ที่จะไปทานข้าวกัน ตอนนี้อยู่ที่เมืองอาเกานะฮะหรืออาเกกับไกด์ผู้มีอุปการะคุณของเรา พี่โตโน่ฮะ คุณพี่ก็มีความกรุณาอย่างสูงนะฮะที่จะไปรับเก้งน้อยมาจากซูริกมาที่เมืองอาเกาสรุปแล้วต้องเรียกอาเกาหรืออาเก
เรียกอาเหล่า
อาเรา อาอาเราอีก
มันเรียกได้หลายอย่าง
หรอนึกว่าขึ้นดอยสุเทพค่ะตอนนี้ <laughs> ความเวียนหัวนึกว่าขึ้นดอยสุเทพอยู่
แต่ว่า
คนอยู่ในพื้นที่ก็จะซิ่งไงพี่เพราะว่าอยู่แบบชินแล้วอุ้ยตกใจแมงมุมแมงมุมบ้านนี้ยีนเป็นคนกลัวสัตว์ที่มีตั้งแต่หกขาขึ้นไป
แต่สัตว์สองขาไม่กลัวเลย
สัตว์สองขาก็กลัวบ้างแต่ถ้าสัตว์สองขาหน้าตาดีก็วิ่งเข้าใส่ค่ะ
<laughs>
มันเลิศตรงนี้ งูไม่ได้กลัวนะเพราะงูไม่มีขาก็แค่แบบเออแค่ระวังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่ายิ่งขาเยอะอย่างเช่นตะขาบเงี้ยโอ๊ย
แต่ที่นี่จะไม่มีงูนะ
เอาถามจริง
จริงตอนแรกมาอยู่ใหม่ๆก็มันจะเป็นเหมือนงูดินคือตอนแรกเข้าไปนะเขาเขาพาไปเที่ยวพวกเอ่อพวกน้ำพวกป่าอย่างเงี้ยเราก็กลัวงูบอกโอ้ยมันไม่มีหรอกเราก็ไม่เชื่อที่ไหนได้ไม่มี
เพราะมันอยู่ในที่หนาวไม่ได้หรือเปล่าฮะ
อ่า อืมน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมีเริ่มจะมีเห็นเป็นเหมือนงูดินบ้านเราอ่ะแต่ก็ไม่ได้น่ากลัว
อ๋อดูน่ารักเหรอ
แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เยอะ
น้องเก่งจังเลยอ่ะเบรกทันด้วยบ้านอยู่แถวนี้มั้งชินแล้ว
อืมเด็กที่นี่เขาเขาเขาจะเดินข้ามถนนเองนะตั้งแต่สามสี่ขวบเนี่ยเขาก็เดินข้ามถนนเองนะพ่อแม่บางทีไม่ได้มาด้วยนะ
หรอ
รถเขาก็จะจอดให้เป็นระเบียบแล้วแบบแล้วแบบเดินแบบน่ารักอ่ะเหมือนตุ๊กตาน่ะ
เหมือนเด็กญี่ปุ่นนะเนาะที่เขาสอนให้ไปเองแต่ประเด็นคือถ้าเป็นประเทศไทยแล้วปล่อยให้เดินไปเองล่ะคะ
ก็ขึ้นรถตู้เท่านั้นจ้ะ
มีสองอย่างคือขึ้นรถตู้หรือตาย
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> คือโดนสอยไปข้างทางแล้วค่ะเห็นไหมเห็นไหมมีเครนเยอะอีกแล้วเขาก่อสร้างกันทั้งเมืองเลยเนาะ
ที่เขาสร้าง อย่างนี้เขาเรียก Wohnung มันจะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโด
อ๋อ
แต่เขาจะไม่สร้างให้สูงความสูงสุดก็คือประมาณเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เสียเอ่อ location บ้านเขาอะ
แล้วอย่างพื้นที่ที่แบบเนี่ยที่นี่เนี่ยที่ก็ไม่ใช่พื้นที่แออัดทำไมเขาต้องสร้างอะไรที่เป็นตึก แต่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยใช่ไหมฮะ
มันก็จะเป็นพวกโรงงานแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบ้านพวกเอ่อ
อ๋อหรือออฟฟิศ
คอนโด ที่บ้านเราเรียกคอนโดอ่ะ
อืม
คือข้างล่างก็จะเป็นออฟฟิศเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรามาถึงไหน
ถึงร้านแล้ว
มาร้านอาหารของพี่นะคะ และนี่คือคนสวิต ตอนนี้นะครับอยู่ในร้านของพี่โตโน่นะครับเรากำลังทำเกี๊ยว คุณแม่กำลังงวดกับงานอยู่ อุ๊ย
ออกไปเลยออกไปเลยข้าวเหนียวปู
ไหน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 
ปูร้อนร้อน
โอ้ย หายคิดถึงบ้านเลยอะ <laughs> ดีงามมาก
มันเหมือนมัน
น้ำลายไหลอะอยู่ อยากกิน